สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ นี่เลยครับ วันนี้ผมนำ หลวงปู่โต๊ะนะฮะ พระปิดตาข้าวตอกแตกเนื้อตะกั่วหลังยันนะ นะฮะ องค์นี้นะครับองค์นี้ฮะเพื่อนๆครับ นะฮะ หลังยันนะนะฮะ สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะฮะ เนื้อตะกั่วก็จะมีสองพิมพ์นะฮะสร้าง พิมพ์หลังเรียบ นะแล้วก็หลังยันนะพิมพ์หลังเรียบนี่ก็จะ สร้างน้อยกว่านะสร้างน้อยกว่า อันนี้ก็จะสร้างเยอะนะสร้างเยอะกว่าก็ประมาณ ประมาณ หมื่นห้าพัน องค์นะถ้าผมจำไม่ผิดตามประวัติ ของท่านนะฮะ นะ องค์เล็กๆนะสวยงามมากครับเป็นเนื้อตะกั่วรมดำนะฮะรมดำ นะฮะออกออกดำๆเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะนะฮะยันนะ แป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวผมขยาย เหรียญนิดนึง นะครับ สวยงามฮะสวยงามมากครับ นะฮะ เนื้อก็จะเป็นเป็นเหมือน ขยุบขยิบนะไม่เรียบนะเพราะเป็นตะกั่วนะเพื่อนๆนะ สวยงามมากครับคม คมชัดนะฮะนิ้วมือก็จะเป็นนิ้วมือท่านนะ สวยงามมากครับ เรียวยาวนะฮะ นะฮะ ต้นตำรับ ของพระปิดตา สำหรับหลวงปู่โต๊ะนะฮะ ท่านก็จะสร้างพระนะฮะเยอะมากนะครับ พระปิดตาของท่านนี่ล้วนแต่ได้รับความนิยมนะฮะ พระปิดตามหาเสน่ห์นะฮะ ซึ่งเป็นเนื้อผงใบลาน เนื้อเกสร ราคาก็จะ หลายหมื่นนะฮะ หลักหมื่นขึ้นนะครับพระปิดตาของท่านแต่ละองค์ ที่ดังๆ ก็จะมี จัมโบ้นะพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกๆที่ท่านสร้างนะฮะ ปีสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะฮะมี มีพระปิดตาเนื้อผงที่ ที่ท่านปลุกเสกถึงสามไตรมาสนะตั้งแต่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะฮะเป็นเป็นรุ่นจัมโบ้รุ่นสองนะฮะ ราคาจะสูงมากนะหลักแสนนะครับ หลักแสน องค์นี้ก็ จะหมื่นหมื่นนิดๆนะฮะหมื่น หมื่นนิดๆหรือ พันปลายๆนะแปดเก้าพันหรือหมื่นกว่าๆนะฮะ ก็ยังมีความสวยงามนะคมชัดนะ นี่ครับ ผมได้มานานนะฮะองค์นี้แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ เพิ่งเจอ เพิ่งเจอหาเพิ่งเจอที่จะอยู่ในหิ้งพระเพราะจะเล็กมากนะเล็กมาก เขาเรียกพิมพ์ข้าวตอกแตกนะฮะ พระปิดตาเนื้อตะกั่วพิมพ์ข้าวตอกแตก ท่านจะสร้างสอง สองพิมพ์นะพิมพ์หลังเรียบ หลังเรียบหลังนี้ก็จะเรียบนะไม่มียันแล้วก็พิมพ์นี้ฮะ ที่ผมเอามาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนี่ย เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะกด ซับสไครบ์ นะกดกระดิ่งฮะ กดไลค์ด้วยฮะกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยยิ่งดีฮะเป็นกำลังใจให้สิงห์ศรีสะเกษนะเพื่อนๆนะ เพื่อนพ้องน้องพี่ฮะทุกคนนะ กราบขอบพระคุณนะที่กดติดตามนะกดไลค์ นี่ครับ อันไหนที่เป็นประโยชน์นะก็จำจำไว้นะครับติดตามนะ อันไหนที่ไม่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องจำนะเพื่อนๆนะ ครับผม เดี๋ยวปะผิดพลาดประการใดก็กราบขอ ประทานอภัยเพื่อนๆนะ นี่ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดกระดิ่งฮะกดติดตามฮะ นี่ครับ นี่ฮะเป็นกำลังใจให้ผมนะทำวิดีโอทำคลิปนะ พระ เครื่อง ที่ดังๆนะให้ท่านได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วผมจะมีอีกองค์หนึ่งนะฮะองค์นี้ก็ ผมเพิ่งได้มานะ เนี่ยผมเพิ่งได้มาผมก็พยายามหาประวัติของท่านนะแต่ไม่มีนะเนี่ยหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับเป็นด้านด้าน ด้านซ้ายมือไหล่ของท่านก็จะมียันนะนะ อันนี้ไม่ใช่เนื้อตะกั่วนะน่าจะเป็น เป็นพระหล่อนะครับเป็นพระหล่อ เนี่ยหลังยันนะ วัดประดู่ฉิมพลี นี่ฮะเทหล่อเนี่ยเรื่องที่เป็นช่อเทหล่อนะ น่าจะเป็นเนื้อ มัน ผมไม่แน่ใจนะว่า เนื้ออะไรนะฮะ นี่ครับแล้วสวยงามมากคมชัดมากฮะ นี่ครับไหล่ด้านขวาของท่านก็จะ เป็นโค้ดดอกจันนะเนี่ย นะตาของท่านก็จะคมชัดสวยงามมากฮะคมชัดสวยงามมาก คล้ายๆกับเหรียญเหรียญล้อแม็กนะฮะ คล้ายๆกับเหรียญล้อแม็กของท่านเนื้อเนื้อพวกนี้นะแต่ผมผมไม่ได้ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะ ถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์คอมเมนต์มานะใต้คลิปผมหน่อยฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับ นะครับ นะครับ คมชัด สวยงามมากนะฮะ ดวงตาของท่านนี่คมมากนะ แบบหน้าตา ชัดนะ ครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าประดู่ชิมพีนะฮะแล้วก็จะมียันนะนะฮะเพื่อนๆครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ชัดๆขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ เนี่ย เพื่อนๆชม นี่ครับสวยงามมากครับเพื่อนๆครับ สนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ฮะ เข้าไปที่ไลน์ฮะ สอบถามได้ฮะสอบถามได้นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะเป็นเหรียญเทหล่อนะฮะเนี่ย เนี่ยด้านด้านด้านล่างนี่จะเป็นรอย รอยเทหล่อนะฮะแล้วก็เจีย เป็นรอยตะไบนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆครับ สวยงามมากครับ นี่ฮะ นี่ครับเพราะว่าถ้าเป็นพระปั๊มเนี่ยต้องมีรอยตัดนะฮะมีรอยตัด นี่ครับถ้าเป็นพระปั๊มก็จะมีรอยตัดแต่นี้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ น่าจะเป็นพระเทหล่อ รอยนี่ฮะ จะเป็นรอย ซึ่งเป็นแบบนะฮะทำแบบเนี่ย แบบสองสองข้างนะประกบหน้าหลัง นี่ฮะ ใช้หุ่นเทียนนะฮะใช้หุ่นเทียนประกบหน้าหลังแล้วก็เทเนี่ยฮะ เทจำนวนเป็นช่อนะผมว่านะ แต่ พิมพ์นี้นี่ผมผมไม่เคยเห็นนะฮะผมไม่เคยเห็น เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมถ้า รู้จักนะฮะรู้จักคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณล่วงหน้าเลยเนี่ย คล้ายๆเนื้อขันลงหินของ หลวงปู่โต๊ะพิมพ์ล้อแม็กนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ วันนี้ผมมา ให้เพื่อนดูสองพิมพ์นะเนี่ย ปิดตาข้าวตอกแตกปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะหลวงปู่โต๊ะ เพื่อนๆสนใจนะฮะสนใจไว้บูชานะฮะ ผมทิ้งไลน์ไว้นะเข้าไปที่เข้าไปที่ไลน์นะฮะเข้าไปที่ไลน์ สวยงามมากครับเพื่อนๆครับสวยงามมาก ก็ก่อนจบ คลิปนะฮะจบวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆนะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งฮะ เป็นกำลังใจให้สิงห์ศรีสะเกษนะฮะกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อนๆนะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะเพื่อนๆนะขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ